สนับสนุนโดย Power gacha เติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูก สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ต้อง Power gacha เท่านั้น นอกจากเติม UC ราคาถูกแล้วทางร้านก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้ม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเติม UC ราคาถูกแล้วก็ปลอดภัย สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เกม PUBG Mobile ของเราก็จะเข้าสู่การอัปเดตในเวอร์ชัน 0.19.0 แล้วนะครับ ก็จะมีการอัปเดตในวันที่ 7 นี้นะครับ เร็วๆนี้เลย ยังไงคุณผู้ชมก็เตรียมพื้นที่ในมือถือให้พร้อมด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชม ไปท่องเที่ยวในแผนที่ใหม่นะครับ เป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า LIVIK นะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมได้ไปเห็นแล้วมันมีโปสเตอร์ ภาพนะครับสถานที่ที่อยู่ในเกมซึ่งโอ้โหสวยงามมากเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่อยู่ในภาพนะครับว่า มันมีจุดไหนที่น่าสนใจแล้วก็จุดไหนที่น่าฟาร์มบ้างนะครับ สำหรับแผนที่นี้นะครับจะเป็นแผนที่ขนาด 2x2 นะครับเรียกได้ว่า เล็กมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เราสามารถเล่นจบได้ภายใน 15 นาทีเท่านั้นนะครับ โอ้โหเหมาะกับการเก็บแรงมากเลยสำหรับเจ้าแผนที่นี้ แล้วนอกจากนั้นนะครับเจ้าแผนที่นี้ยังเป็นแผนที่ Exclusive ที่มีเฉพาะในเวอร์ชั่นมือถือเท่านั้นนะครับ โอ้โห ในเวอร์ชันคอมนี่ไม่มีนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าฉีกไปจากเวอร์ชันคอมพิวเตอร์เลยนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าลงมาก็เดือดเลยสำหรับจุดแรกของเรา <laughs> สำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นบ่อน้ำพุร้อนออนเซ็นนะครับ เป็นจุดที่อยู่ในรูปเลยนะนี่ครับคุณผู้ชม มีบ่อน้ำพุขนาดเล็กนะครับ เต็มเลย โหสวยงามมาก แล้วก็ บ่อน้ำพุร้อนเนี่ยเราสามารถเข้าไปแช่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้แช่เปล่าๆนะ มันยังเพิ่ม stamina ให้เราด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเพิ่มทีละนิดทีละน้อยนะครับ โหเสียงปืนข้างหน้า ต้องไปจัดการก่อน โอเค เดี๋ยวขอจัดการศัตรู รู้สึกว่าจะมีตี้หนึ่งโดดลงมาตรงฝั่งนี้ เนี่ยครับ โอ้โห ยิงกันใหญ่เลย ตรงจุดนี้น่าจะมีนะเหมือนเห็น นี่ไง ปาไฟใส่กัน <laughs> ใครเห็นปาไฟเล่นเนี่ย เอา <laughs> เหมือนมีการฆ่ากันเอง อันนี้ก็เป็นปืนใหม่นะคุณผู้ชมเนี่ยครับปืนใหม่ MK12 นะครับ ปืนตระกูล MK นะครับอีกกระบอกหนึ่ง เอ้ยว่าแต่ทำไม stamina ผมเต็มอ่ะ ดูดิคุณผู้ชมดูดิ เอ้ยเป็นเพราะว่าเราไปแช่น้ำพุร้อนหรือเปล่าครับ stamina มันก็เลยเต็มตลอดเลยอ่ะเฮ้ย คืออะไรเนี่ย ยิงรัวๆอย่างนี้เลย โอเค โหเรียกว่าเป็นปืนที่ใช้ได้นะคุณผู้ชมโหดใช้ได้เลยอ่ะ ชอบชอบ โอเคก็เห็นแล้วนะครับสำหรับบ่อน้ำพุร้อน ที่เป็น <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวเออ อะไร ไป <laughs> กำลังพูดเลยเมื่อกี้ก็เราได้เห็นแล้วนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแรกที่อยู่ในภาพนะครับนั่นก็คือ บ่อน้ำพุร้อนนะคราวนี้เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันบ้างนะครับคุณผู้ชม โอเคมาถึงแล้วสำหรับทุ่ง ดอกลิลลี่ใช่ไหม น่าจะใช่ เอ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจดอกลิลลี่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ นี่มันดอกอะไรวะเนี่ย ช่างมัน ก็จะมีเป็น กังหันลมนะครับอ๋อข้างในก็จะมีปืนให้เราเก็บนี่เอง โอเค มีเสียงปืน ก็จะมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับแต่ว่าในกังหันลมเนี่ยมีปืนมีอะไรค่อนข้างที่จะเยอะใช้ได้เลยนะแล้วก็ใกล้ๆก็จะมีเมืองนะครับ ให้เราเข้าไปฟาร์มได้ โอเค โอ้โห สวยมากเลยคุณผู้ชม ดูดิ เรียกได้ว่าเราสามารถงูได้แบบโคตรเนียนเลย ใครมันจะไปมองเห็นวะเนี่ย ถ้างูอย่างเงี้ย เรียกได้ว่าถ้าวงบีบมาจุดนี้เนี่ย งูเนี่ยจะได้เปรียบสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ขอฟาร์มก่อนครับ ขอฟาร์มก่อน เฮ้ย มีกล่องด้วย คืออะไร เฮ้ย ไม่ได้ว่าจะมีกล่องนะเนี่ย โอ้โห เกาะ3 กระเป๋า3 โอ้ไม่นึกว่าเราจะเจอ secret ด้วยนะครับ ก็คือกล่องสมบัติที่อยู่ในนี้นะ โอเค คราวนี้เราจะไปดูจุดอื่นกันบ้างนะครับ คุณผู้ชม เรียกได้ว่าแผนที่นี้เนี่ยเป็นแผนที่ที่แบบสวยมากๆ คุณผู้ชม ยอมรับเลยว่าเป็นแผนที่ที่สวยมากๆ แล้วก็มีจุดให้เราไปท่องเที่ยวนี่เยอะเลยนะครับโอเค จุดต่อมานั่นก็คือจุดนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่ อยู่ในรูปเหมือนกันนะครับ จุดนี้มันมีชื่อว่าอะไรเนี่ย Reef Reef เนี่ยนะ มีตัว S ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่โอ้โห มีเป็นสะพานทางเดินอยู่แล้วนะครับ จุดนี้ แล้วก็จะมีไอเทมให้เราเก็บ โอ้โห เยอะแยะมากมายเหมือนกัน สามารถมาฟาร์มได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะเป็นทุ่งหญ้า แล้วก็มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> กระติดหนึ่งนะครับโอเค ก็สำหรับจุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในรูปนะครับ ซึ่งในรูปนี่สวยมากเลย แต่ว่าของจริงเนี่ย <laughs> ดูง้องแง้งยังไงก็ไม่รู้เหมือนเป็นทุ่งหญ้าที่มีน้ำนะครับ แล้วก็มีไอเทมให้ฟาร์มเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ คุณผู้ชมสำหรับจุดนี้ก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรมากมายนะครับ โอเค เราไปดูจุดอื่นกันบ้างครับ คุณผู้ชม ไปเลยครับโอเค มาดูจุดนี้กันบ้างครับ เฮ้ย คุ้นๆหรือเปล่า ยังกระถ้ำภูเขาไฟที่อยู่ในแผนที่ซานฮอกเลยนะครับ จุดนี้มีปล่องเป็นรูอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่น่าใช่ภูเขาไฟนะ น่าจะเป็นสถานที่ก่อสร้างที่อยู่ภายในเขานะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วมีกล่องด้วย ในกล่องมีอะไร อ้าว <laughs> ทำไมในกล่องมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ย โอเคโอ้โห ดูครับ คุณผู้ชมเป็นสถานที่ก่อสร้างที่แบบสร้างอยู่ในภูเขาเลยอ่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีปืนมีอะไรให้เราเก็บนะครับ แล้วก็เป็นจุดลึกลับจุดหนึ่งเลย ซึ่งจุดนี้มันจะอยู่ที่ Aqueduct นะครับ อยู่ตรงจุดนี้เลยนะ ใครที่อยากจะมาฟาร์มจุดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจุดนี้มีอะไรดีๆบ้างเนี่ย โอ้แต่ว่าปืนนี่เยอะมาก แล้วก็มีน้ำอยู่ตรงกลางซึ่ง <laughs> ในน้ำมีปืน คืออะไรเนี่ย โอ้โหเราสามารถ ดำน้ำลงมาฟาร์มตรงจุดนี้ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็น่าจะเป็นจุดที่แบบให้เราโดดลงมานะครับจะได้แบบเลือดไม่ลดอะไรอย่างนี้เนาะ เอาละครับ แต่ว่าข้างในนี่กว้างใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไอเทมนี่เยอะสุดๆเลยนะครับก็เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่ แนะนำเลยนะครับสำหรับการมาฟาร์มของแผนที่นี้นะ ว่าแต่เราจะออกยังไงครับเนี่ย โอ้โห <laughs> ทางนี่ยาวมากเลยดูดิคุณผู้ชมทางออก ออกทางนี้นะครับ โอเค อ๋อมันก็จะเป็นอุโมงค์ รับใต้ดินนั่นเองนะคุณผู้ชมรู้แล้ว มันคืออุโมงค์รับใต้ดินนะครับ แม่ แล้วก็มีทางออกนี่หลายทางนะครับคุณผู้ชม มีทางออกอยู่1แล้วก็2ทางตรงจุดนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็น3ทางนะครับตรงจุดนี้ ทางออกเยอะมากเอ้ย4เลย1 2 3เดี๋ยวนะ อันนี้ทางออกหรือเปล่า อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับ มีอยู่4จุดนะครับสำหรับทางออก โอเคถ้าออกจุดนี้ มันจะไปโผล่จุดไหนวะเนี่ย โอ้โห ทางออกเยอะมาก ยิงกันเดือดมากเลยเนื่องจากแผนที่มันเล็กนะครับมันก็เลย เป็นแผนที่หนึ่งที่โคตรเดือดเนี่ย โห ทั้งคนทั้งบอทนะครับ นี่เซิร์ฟ beta นะครับคุณผู้ชม แต่มันเดือดมาก มันน้ำมันลาดกัน ทำไมทำอย่างนี้เราอ่ะ มาลาดบอทเราซะงั้น โอเคอ๋อมันมี airdrop ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ เนื่องจากมันเป็นแผนที่ขนาดเล็กนะครับ2x2 เท่านั้นเล็กกว่าซานฮอกอีกนะครับมันก็เลยทำให้แบบเป็นแผนที่ที่โคตรเดือดนะครับสำหรับแผนที่นี้ เดือดสุดๆเลย โอเค มากันเต็ม ขอไปดู airdrop หน่อยโดนเก็บไปหรือยัง น่าจะโดนเก็บไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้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 ตรงไหนวะเนี่ย เจ็บใช่ไหมเจ็บใช่ไหม เละโอ้อย่างมันเลยคุณผู้ชม คนนี่มาเรื่อยๆชุดเป็ดน้อยนี่มาเรื่อยๆ เก็บกล่องซะงั้นตายสิ ว่าแต่ AirDrop เอาโอ้โห AirDrop อยู่ใกล้ๆเลยนี่ <laughs> ตกตรงจุดนี้ไม่น่าแต่ทำไมมันเดือดจัง โอเค เก็บ AirDrop ก็ต้องระวังนะครับเนี่ย ตอนนี้แป๊บเดียวเหลือ7 คนเท่านั้น อยากได้รถใหม่มากเลยครับอยากได้รถบิ๊กฟุตเนี่ย เหมือนมีคนตรงนี้ผมเห็นคนตรงนี้ เรียบร้อย โอเค อย่ามาเล่นกับพี่ เก็บกระสุนแป๊บนึง ตอนนี้เหลือ5นะครับ ไว้ตรงนี้ มาอีกแล้ว โอ้ยเกือบตายเกือบตาย เกือบไปแล้วครับ เหลือ2คนสุดท้ายครับ ก็น่าจะอยู่ที่ฝั่งนู้นแล้วครับ ฝั่งที่ผมยิง เขาไม่ตายใส่ชุดไก่2ตัวแน่เลย สโมกไม่มีด้วย ต้องชาร์จไหม <laughs> ต้องชาร์จเลยไหม ใจเย็นครับใจเย็น เอายิงอะไร ยิงเหมือนบอท จะแกล้งเป็นบอทเหรอ น่าจะแกล้งเป็นบอทหรือเปล่า ไม่น่ามีบอทหลงเหลือนะ นี่ไง ใช่ไหม <laughs> อ้าว เดี๋ยว <laughs> เหลือ2คนไม่ใช่เหรออ้าวแล้วทำไมผมได้กินไก่อ่ะ แสดงว่าเหลือคนเดียวนะครับเมื่อกี้ แต่มันน่าจะบั๊กนะครับดูดิเหลือ2คนซะงั้นเลยนะครับ หรือว่าคนสุดท้ายเป็นบอทหรือเปล่า บั๊กอะไรวะเนี่ย ผมมาคนเดียว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนที่ใหม่ LIVIK นะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่า LIVIK หรือว่า LIVIK นะครับแต่ว่าน่าจะ LIVIK นั่นแหละ ก็เป็นแผนที่ที่จะเข้ามาในเวอร์ชัน 0.19 นะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ที่น่าสนใจและก็สนุกมากๆเลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้า